ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามเมืองตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาครับผมวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออก หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับพี่น้องสำหรับเลขล่างออก เจ็ดสิบ ครับผม ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคหมานกันก็ขอแสดงความดีใจครับผมนำพี่น้ำน้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผม ครับก็มีพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านเนาะครับเนาะที่คอมเมนต์เข้ามาครับโชคหมานกันครับผมครับ ก็มีหลายท่านคือกันครับผมที่พลาดโอกาสไปเนาะครับเนาะ ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมครับผมพี่น้องเข้ามาแล้วก็กดติดตามกันเอาไว้ครับผมครับเพื่อท่านจะได้เห็นครับผม คลิปตัวเลขแนวทางครับผมของลาวพัฒนาครับผมของแต่ละงวดเนาะครับเนาะที่ทางช่องครับได้ลงให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกัน ครับสำหรับมื้อนี้ครับจะพาพี่น้องมาติดตามครับผมเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมของปู่โคราชครับพี่น้อง ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่โคราชครับผมครับในงวดที่ผ่านมาครับกระลุดไปนะครับเนาะครับสำหรับเลข วิ่งกะหลุดครับพี่น้องครับปู่เพิ่นวิ่งมาหกกับสี่ครับผมสำหรับเลขจับคู่ครับผม กะหลุดไปครับผมครับในหลักเจ็ดนี่ก็หลายพี่น้องแต่ว่าบ่มีเจ็ดศูนย์ครับผม ครับสำหรับครับผมตัวเลขสำหรับแนวทางมื้อนี้อย่าพลาดกันครับพี่น้องครับสำหรับปู่โคราชครับผมกะ โดยสถิติของปู่กะถือว่าครับผมมีเข้าเยอะอยู่พี่น้องครับผมเข้าเยอะกว่าหลุดครับผมดังนั้นเห็นตัวเลขเห็นแนวทางกันแล้วอย่าลืมแคปหน้าจอเอาไปเทียบเคียงกันเบิ่งกับตัวเลขของพี่น้องครับผม ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่พร้อมกันแล้วก็ มาติดตามรับชมตัวเลขแนวทางครับผมของปู่โคราชกันได้เลยครับผม ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับผมในงวดที่จะถึงครับพี่น้อง วันจันทร์ วันจันทร์ที่สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาครับผม ปู่โคราช ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่โคราชครับผมครับมาเบิ่งครับพี่น้องในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับผม บนวิ่งรูด ศูนย์ครับพี่น้อง ล่างวิ่งรูด ห้าครับผม ครับฝากเอาไว้ครับพี่น้องกับเลขวิ่งครับผมของปู่โคราชครับสำหรับพี่น้องสายวิ่งสายลูดครับผมบ่ควรพลาดนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขจับคู่ครับพี่น้องเข้ามากันแล้วก็มาเบิ่งกันเลยครับผม สองสาม สามสี่ เก้าศูนย์ศูนย์ห้า แปดเจ็ด เจ็ดหก ครับสำหรับเลขล่างครับพี่น้องจับคู่ก็จะมี ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง เจ็ดแปด แปดสาม หกห้า ห้าสี่ครับผม ครับสำหรับแนวทางครับผมของปู่โคราชครับพี่น้องกลับมาเบิ่งตัวเด่นๆกันเลยครับผม ครับสำหรับตัวเด่นครับบนวิ่งรูดศูนย์ครับพี่น้อง ครับขออนุญาตวงกลมไว้ให้เลยครับผมเก้าศูนย์ครับผม ศูนย์ห้าครับสำหรับตัวร่องก็จะมีสองสาม สามสี่ แปดเจ็ด เจ็ดหกครับผม ครับสำหรับเลขล่างครับพี่น้องล่างวิ่งรูด ครับตัวเด่นๆก็จะมี หกห้า ห้าสี่ ศูนย์หนึ่งตัวร่องครับพี่น้องหนึ่งสอง เจ็ดแปด แปดสามครับผม ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของปู่โคราชครับพี่น้องตามสถิตินะครับเนาะครับ ก็ถือว่าครับผมเป็นอีกหนึ่งสำนักครับที่ควรจับตาเบิ่งกันครับผมครับซึ่งตัวเลขแนวทางครับผมของปู่ ครับ จะบ่ธรรมดาคือกัน ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ก็อย่าลืมครับพี่น้องแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผมกับตัวเลขแนวทางครับผมปู่โคราชครับ ครับสำหรับงวดนี้เนาะครับก็ขอให้พี่น้องครับผมปังๆกันทุกคู่ทุกคนครับ อย่าลืมครับผมการพิจารณาตัวเลขแนวทางการเทียบเคียงครับผมครับ ถ้าพี่น้องเอามาเทียบเคียงครับหาตัวเด่นเนาะพี่น้อง หาตัวที่ครับแตกต่างครับพี่น้องจะเห็นครับผมครับแต่ละงวด มีเห็นกันชัดๆเลยแหละครับผมครับ เห็นดูๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราก็คัดเลขเป็นเองครับผมครับซึ่งตัวเลขแนวทางก็บ่ได้มีหลายสำนักมากมายครับลงให้พี่น้องครับเอาแต่สำนักที่ถือว่าครับบ่ธรรมดาเนาะพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับผมก็ต้องขอตัวอำลาพระจากพี่น้องไปก่อนครับผมก่อนจากกันครับพี่น้องขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกคนทุกคนครับผมในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของปู่โคราชครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่กับบ่าวแหลมพารวยครับผมครับก้าวพารวยครับผมในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม